ด่านสุดท้ายแล้วโจโจ บอสชื่ออะไรเอ่ย5ตัว จริงๆบอสตัวนี้ชื่อ Walpurgis Night ค่ะ มันเขียนอะไรเอ่ยมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ทำไมงวดนี้เล่น sayaka kyoko เยอะว่าปกติ2ตัวนี้ไม่เคยแตะเลยอะเล่นส่วนใหญ่เราชอบตัวยิงๆมากกว่า มันไกลมันโจมตีไกลได้ใช่มันเอาไปซุ่ม <laughs> ซุ่มแทงข้างหลัง ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรง ไม่มีกำลังจะเดินไป ฉันเหมือนคนกำลังจะตายที่ขาดอากาศจะหายใจ ฉันเหมือนคนที่โดนเธอแทงข้างหลัง โอ้จ้ะ อุ้ย แป้ง มอนด่านนี้มันแบบ น่าหมั่นไส้ แอปแบลเหรอโอ้ย ก้อนวัตถุประหลาดอุ้ย เรื่องนี้คุณริวจะไม่ยุ่ง เลยโอ้ย อย่า ถ้าแกจะ ก้อนนี้มันอะไร ก้อนพลังงาน อาจมีพลังงานหรือวิญญาณซ่อนอยู่ก็เป็นได้ พลังงานบางอย่าง อุ้ย เกือบโดน ถ้าโดนอีเส้นๆนั่นนี่ไม่เหลือค่ะ ถังน้ำมันหรือเปล่า ถ้าใส่ไฟมันจะระเบิด What the fuck คือโผล่เล่นง่ายกว่า โอ้โอ้โอ้ ตายแล้ว แย่เลย โอ้ย90บอกแล้วโดนนี่ไม่เหลือ ฉะนั้นเราต้องฟันมันก่อนที่มันจะปล่อย เส้นบ้านี่ น่ารำคาญจริง โอ้เพิ่งต้นด่าน19,000แล้วอะเหลือ19,000มันถอยหลังด้วยอ้อ ตายทีเดียว ไม่ปล่อยโอกาสให้ชาร์จเลย นางหมวย คาราเต้คิกนี่ ขอกูชาร์จหน่อยเฮ้ย ฟันแม่ง สี่ตัวเลย อุ้ยโอ๊ตเท่าไหร่ละ29,000บอสตัวนี้เวลเท่าไหร่วะ40ป่ะไม่หรือมันมากกว่านั้น50เออมั้ง อุ้ย ทำไมเตะแล้วมีฟองอากาศด้วยอะ ปวดหลัง อ๋อยอละกัน ไม่มีมุกอะไรเล่นแล้วหมดมุก ใช่ คือว่าล็อกล็อก ใช่สีมีเกี้ยว ลงไงอะ <laughs> ลงไม่ได้ โอ้ย มันลงไม่ได้ก็ไม่ลงงี้ก็ได้ เหลือ17,000แล้ววายจะถึงบอสใกล้ๆจะถึงบอสแล้วมั้งใช่ <laughs> มันเล่นมานี่ยังไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายเลย ท่าไม้ตาย sayaka skill จืดจาง ดู ไม่ช่วยอะไรเลย แดกเลือดเปล่าๆอย่าใช้เลยค่ะ ตัวที่เราว่าท่าไม้ตาย work สุดเลย ก็ มีแค่ไอ madoka กับ homura ของ mami มันกินเลือดเยอะแต่ถ้าใช้ถ้าโดนมันก็คุ้มอ่ะมันจะเป็นปืนใหญ่ยิงแบบใหญ่มากไม่ได้โชว์ให้ดู ใหญ่เหมือนนมซีไม่ใช่แหละ ของ homura มันหยุดเวลาถ้ามันหยุดได้นานกว่านี้หน่อยก็โอเคอ่ะ มันหยุด ไม่ได้เล่นโฮมุโฮ ก้อนพลังงานประหลาด มันจะร้องลูกผี มันบอกว่าพบก้อนพลังงานประหลาดอยู่ที่บริเวณตึกร้าง อันนี้มันเมืองร้างนะ ก็ ไม่ใช่ตึกร้าง มันมากเลยเฮ้ยไม่กระตุกด้วยว่ะ เยส ถ้าไม่บอกคงคิดว่าลืมอัด เออ ทำไมไม่กระตุกวะ หรือมอนมันรายละเอียดไม่ค่อยเยอะ มันก็เยอะนะ ก็ปกติเหมือนตัวอื่น เย้ถึงบอสแล้ว ก็จะโดดขึ้นไปทั้งบนทำไมวะ ถึงบอสแล้ว บอสตูดเป็นฟันเฟือง ไม่มีคนลุก หน้าขาวเป็นนิ้วเลย ฟันได้แค่เวลาหลอดเลือดมันขึ้นเป็นสีเขียวนะคะ ถ้าบอสมันหลบไปอยู่ข้างหลังแล้วเราก็จะฟันมันไม่ได้ เพราะฉะนั้น นาทีทองต้องรีบคว้า อุ้ย ไม่ขึ้นไปแล้ว หลบหนี หลบหนี อุ้ยโอ้153อุ้ยอุ้ย พอบอสมันจะลอยกลับเข้ามาแล้วก็ต้องรีบฉวยโอกาส แนะนำให้ฟันเบาดีกว่าเพราะว่ามันจะฟันได้ถี่กว่า บอสน่าจะพลังลดเยอะกว่า ตัวเราไม่ค่อยใช้เลือดด้วย อุ้ย โดดขึ้นไปทำไมวะกู แขนกระตุกเลย เยอะไป บอสจะปล่อยหีลงมาอีกแล้ว โอ้โห ไฟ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 ตัวเธอจะร้อนเป็นไฟ ไฟไฟร้อนกว่านี้มีอีกไหม ไฟไฟแกได้ยินก็ล้อมละลายพอแค่ได้สัมผัสตัวฉันฉันหรือเธอวะอย่างจะกลายเป็นน้ำมันพราย บอสหน้างิ้วไม่มีลูกกระตามีแต่ปากสยองสัตว์ ฟันฟันแม่งฟันแม่งฟัน มันเหมือนฟันไม้นะไม่น่าจะโดนบอสเท่าไหร่เลยแต่มันก็โดนทีเดียว ไม่โดนค่ะ ไม่โดนอะไร รู้สึกมีอยู่ช่วงหนึ่งมันจะปล่อยตึกลงมาตึกตึกตึกนะย้ำว่าตึกไม่ใช่หิน อุ้ย ไฟไฟ ว่าจะรอดไหมนี่ ตึกมายัง มาเลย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  ทำไมรอบนี้ไม่ปล่อยตึก มันจะปล่อยตึก รู้สึกได้ถึงเงาตึก ที่พาดผ่านมาบนหัว หรือเปล่า ปล่อยจะปล่อยหรือไม่ปล่อยให้กูลุ้น Fire Fire มันจะปล่อยไม่ปล่อยตึกอ่ะเป็นไงตึกค่ะตึกตึกย้ำมาตึก นี่ก็ ปล่อยเส้นๆก็ได้น่ารำคาญ มันจะตายแล้ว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  เอ้ย ไม่เป็นไรโดนฉลอง <laughs> ก่อนตายก่อนมันจะตายใช่ เย้ และแล้วโลกก็กลับคืนกลับคืน เราจะรู้จักกันมากคลืน <laughs> เราก็กลับคืนสู่ความสงบสุข เพราะ sayaka ที่เราไม่ได้ค่ายมันกลายเป็นแม่มดป่า ถ้าใช้ตัวอื่นเล่นคงนานกว่านี้ โอเคค่ะ จบแล้ว Grief Syndrome Lab 5 ใครอยากเล่นลองไปหาโหลดดูนะคะ น่าจะตอนนี้มีอยู่แหละ นี่ อันนี้คือเป็น ending แบบที่ ไม่มีใครตาย ถ้ามีใครตายมันก็ ending ตรงไอ้ภาพตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไป วันนี้ homura กับ madoka ไม่ได้ออกเลย จริงๆชอบเล่น madoka นะ มันยิง แรงดี แล้วแบบคือเล่นทีแม่งเหมือนใช้โปรโกงอะยิงแบบทะลุ แล้วก็พลังเยอะตายยาก แต่ sayaka ตายยากกว่า confirm ค่ะ จบแล้ว เกมของ Twilight Frontier ขอบคุณที่สร้างเกมหนุกๆมาให้เล่นกัน เล่นทั้งหมด 45 นาทีค่ะ เวลาเกินที่คิดไว้มาประมาณ 15 นาที โอเค ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ